โอเคครับ เทปนี้ผมอยากจะมาทำ เทปคำอธิษฐานรับเชื่อพระเจ้า พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมาเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างเป็นทางการนะครับ และก็เพื่อที่ คนที่สนใจเรื่องของพระผู้เป็นเจ้าและของความเชื่อคริสเตียนเนี่ยเขาจะได้ เข้าใจและก็ได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับคำอธิษฐานที่ผมนำนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนคำอธิษฐานที่คริสเตียนส่วนใหญ่ถูกสอนกันมาในโบสถ์นะครับ เพราะว่า คำอธิษฐานชุดนี้เนี่ยมันเป็นคำอธิษฐานที่ผมได้ความเข้าใจจากการศึกษา ถ้อยคำพระเจ้าที่เป็นระดับ Grace และไป Hyper Grace ในปัจจุบันที่ผมเป็นคริสเตียนมานะครับ แล้วก็ พอผมเข้าใจข่าวประเสริฐที่เป็น Hyper Grace หรือว่า พระคุณที่ระดับลึกซึ้งขึ้นเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าคำอธิษฐานที่คริสเตียนส่วนใหญ่นำคนรับเชื่อเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า condemnation เข้าไปในคำอธิษฐานต้อนรับพระเยซูด้วย ซึ่งพอเราไปศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลลึกๆในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 เนี่ย เงื่อนไขที่อาจารย์เปาโล สอนเนี่ยมันไม่มีคำที่ให้ผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าสารภาพบาปของเขาแม้แต่คำเดียวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เคยสังเกตเนี่ย แล้วสิ่งที่เราถูกสอนตามๆกันมาที่คริสตจักรเป็นประเพณีเนี่ยมันคือต้องสารภาพบาปก่อนแล้วถึงต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระเจ้าของเขาเนี่ย พอ มีการสำแดงหรือความเข้าใจใหม่ๆสำหรับผมนะครับ กลายเป็นว่าไอ้สิ่งนั้นอ่ะมันไม่ work แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดผลสักเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่จะเกิดผลมากกว่าก็คือการที่ เราสารภาพสิ่งที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์เนี่ยทำให้กับเราบนไม้กางเขนนั่นคือสารภาพการงานที่สำเร็จแล้วขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ไม่ใช่สารภาพบาปของเรานะครับ การสารภาพบาปก่อนต้อนรับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เงื่อนไขของความรอด แต่การสารภาพสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จแล้วบนไม้กางเขนนั่นต่างหาก เป็นเงื่อนไขของความรอดนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและเข้าสู่ความรอด และความรอดในที่นี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดผลหลังความตาย แต่เป็นความรอดที่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็นไม่ใช่พระเจ้าของคนตาย หมายความว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของผู้เป็นผู้มีชีวิตอยู่เนี่ยทำให้กับพวกเราทั้งหลายที่อาจจะเป็นคริสเตียนอยู่แล้วหรือยังไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยแต่สนใจและอยากรู้จักกับพระเยซูคริสต์อยากเป็นบุตรพระเจ้าในรูปแบบที่เป็นคริสเตียนนะครับ ก็คือ จริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการอธิษฐานต้อนรับยืนยันพระคำที่ผมกำลังจะนำอยู่เนี้ยมันเป็นการเหมือนกับ <coughs> ทำให้เราเกิดความเข้าใจหรือว่า revolution ที่มากขึ้นว่าเราเนี่ยเป็นบุตรพระเจ้าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการยอมรับยืนยันด้วยปากเนี่ยมันทำให้ ความเชื่อขององค์พระผู้เป็นเจ้าทำงานในชีวิตของเพื่อนๆที่ ยืนยันและต้อนรับพระเยซูคริสต์ด้วยคำอธิษฐานเหล่านี้นะครับซึ่งเมื่อนั้นเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเริ่มต้นทำงานในชีวิตของเพื่อนๆได้และสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนั่นคือพระพรและก็สันติสุขของพระเจ้านะครับ ก็ คำอธิษฐานที่ผมจะนำต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้านี้จะไม่มีคำสารภาพบาปเลยแม้แต่นิดเดียวแต่จะเป็นการสารภาพพระคำที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำสำเร็จบนไม้กางเขนนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้จากพระคำของเจ้าที่บอกที่ชัดเจนมากเลยว่า ยิ่งเราสารภาพบาปบ่อยๆเนี่ยความมืดจะครอบงำเราแต่ยิ่งเราสารภาพความชอบธรรมของพระเจ้ามากสักเท่าไหร่นั่นคือการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนเนี่ย มันจะทำให้พระเจ้าทำงานในชีวิตเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับหมายความว่าพระคัมภีร์ยังบอกว่า เมื่อแสงสว่างส่องเข้ามาในความมืดความมืดไม่สามารถ ชนะแสงสว่างได้ฉะนั้นแล้วเมื่อเราสารภาพสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้สำเร็จแล้วบนไม้กางเขนเนี่ยเรากำลังสารภาพความชอบธรรมของพระเจ้าเรากำลังสารภาพแสงสว่างเพราะฉะนั้นแล้วมันจึงไม่จำเป็นจะต้องสารภาพบาปเก่าๆของเราไปขุดค้นบาปเก่าๆของเราแต่เมื่อเราสารภาพสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำให้กับเราและมนุษยชาติบนไม้กางเขนเนี่ย มันเป็นการที่เรากำลังเริ่มต้นสารภาพความสว่างของพระเจ้าแล้วเมื่อเราสารภาพแสงสว่างความมืดก็คือบาปของเราไม่อาจมีชัยชนะต่อแสงสว่างของพระเจ้าได้นะครับสิ่งที่ผมเห็น ตั้งแต่เป็นคริสเตียนมาหลายปีเนี่ยพอเข้าใจ พระคัมภีร์ที่ลึกซึ้งขึ้นแล้วก็เข้าใจข่าวประเสริฐที่เป็น Hyper Grace มากขึ้นเนี่ย พอมองย้อนกลับไปในคำอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เก่าๆที่ถูกสอนมารู้สึกว่ามันเป็นคำสารภาพ ต้อนรับพระเยซูคริสต์ที่มันมี condemnation ผสมอยู่ในคำสารภาพนั้นนะครับ มันคือการฟ้องผิดกล่าวโทษและซึ่งการฟ้องผิดกล่าวโทษไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับบุตรของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะโฟกัสในการ ยืนยันในการเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเพียงแต่ว่าเขายังไม่อาจปลดปล่อยพระพรหรือว่าปลดปล่อยการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณสุดได้ถ้าเขายังไม่ยืนยันเหมือนกันที่ ทุกคนอ่ะ เป็นบุตรพระเจ้าอยู่แล้วในโลกนี้นะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับพระพรแห่งความรอดนั่นคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์บนแผ่นโลกถ้าเขายังไม่กล่าวยืนยันพระคำถึงสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทำสำเร็จแล้วให้กับมนุษยชาติทุกคนนะครับการกล่าวต้อนรับหรือการกล่าวยืนยันเนี่ยเป็นการยืนยันในผลงานของพระเจ้าสำหรับชีวิตของ แต่ละคนที่อยากจะได้รับพระพรนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจมากแต่ให้เรายืนยันออกมาเป็นการยืนยันด้วยปากและรับเชื่อด้วยหัวใจเมื่อนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณสุดจะสามารถทำงานในชีวิตของเพื่อนๆได้ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเป็นคริสเตียนอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาคำยืนยันนี้มาอธิษฐานสารภาพอีกรอบหนึ่งก็ได้สารภาพทุกวันก็ได้เพราะว่านี่คือคำสารภาพถึง สิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทำให้กับเราบนไม้กางเขนยิ่งสารภาพบ่อยเท่าไหร่เรายิ่งมีความมั่นคงในความเชื่อมากขึ้นเท่านั้นเพราะนี่คือการประกาศยืนยันการถูกตรึงถูกฝังและถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์นะครับสิ่งนี้ คริสเตียนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้ทำนะครับแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆทุกวันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชีวิตของเรานะครับเดี๋ยวจะโอเคจะมานำอธิษฐานนะครับก็เริ่มเลยแล้วกัน ตรงพารากราฟแรกผมจะไม่อ่านให้เพื่อนๆลองอ่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนำเพื่อนๆพูดถ้อยคำที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ในการงานที่สำเร็จที่องค์พระเยซูเจ้าพระบุตรเที่ยงแท้เพียงพระองค์เดียวของพระเจ้าทำให้กับเพื่อนๆที่อยากจะได้รับพระพรจากพระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็คือกล่าวตาม คำพูดนี้แล้วก็เชื่อว่าถ้อยคำนี้เป็นความจริงขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วเพื่อนๆที่ อยากจะมาเป็นบุตรพระเจ้ามาเป็นผู้เชื่อในพระองค์เนี่ยจะได้รับพระพรแม้เพื่อนๆยังไม่ได้ไปคริสตจักรไม่ได้ไปโบสถ์เผลอๆท่านไม่ได้ไปโบสถ์เลยสักครั้งเดียวในชีวิตแต่เพื่อนๆยืนยันถ้อยคำนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยเชื่อว่า ทุกคนจะได้รับพระพรอย่างแน่นอนยิ่งยืนยันถ้อยคำนี้ทุกวันเท่าไหร่ยิ่งจะได้รับพระพรมากขึ้นเท่านั้นนะครับโอเคขอเริ่มต้นเลยนะครับ ลูกขอเข้ามาพึ่งพระบารมีของพระเจ้าผู้เที่ยงแท้สูงสุดแต่เพียงพระองค์เดียวพระองค์เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งพระองค์เป็นผู้เมตตาเป็นแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้จัดเตรียมสิ่งจำเป็นในชีวิตเป็นสติปัญญายิ่งใหญ่เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์องค์สันติราชคือพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระตรีเอกภาพพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าองค์เดียวสามพระบุคคลลูกขอต้อนรับพระองค์ยืนยันให้พระองค์ทรงปลุกให้ลูกตื่นขึ้นมาจากความหลับไหลโดยการพูดออกมาจากปากและหัวใจในวิญญาณดังนี้ว่าลูกเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นพระยาเวห์ที่ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ผ่านพระครรภ์พระนางมารีพรหมจารีทรงมาตายบนไม้กางเขนไถ่ถอนบาปเวรกรรมของลูกที่ไม้กางเขนสิ่งที่เป็นบาปและผลของบาปคือความเจ็บป่วยความยากจนขัดสนมีอุปสรรคในการทำมาหากินที่ไม่เกิดผลความทุกข์ใจทุกประการถูกตรึงกับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระองค์ตายบนไม้กางเขนและถูกฝังไว้ในอุโมงค์ฝังศพลูกที่มีชีวิตในธรรมชาติเก่าก็ถูกตรึงชีวิตในธรรมชาติเก่าร่วมกับพระองค์ในความตายด้วยชีวิตในธรรมชาติเก่าที่เจ็บป่วยทำมาหากินลำบากความยากจนความทุกข์ใจทุกประการตายร่วมกับพระคริสต์ในเนื้อหนังร่างกายของพระองค์แล้วและลูกเชื่อว่าพระเจ้าพระบิดาชุบพระเยซูคริสต์ให้กลับมามีชีวิตใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยพระสิริแห่งพระเจ้าพระเยซูเจ้าถูกชุบให้มีชีวิตใหม่มีสภาวะใหม่ในร่างกายเป็นร่างกายที่คืนชีพด้วยสง่าสีแบบพระเจ้าพระเยซูคือพระเจ้าในสภาพมนุษย์ที่ฟื้นคืนชีพแล้วลูกผู้ที่เชื่อข้อความจริงนี้ก็ได้รับส่วนพระพรได้รับส่วนในพระพรในธรรมชาติใหม่ร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อลูกเชื่อการกลับคืนชีพของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ชีวิตของลูกก็ถูกชุบขึ้นมาในชีวิตใหม่แห่งสง่าสีด้วยเป็นชีวิตที่ถูกยกขึ้นจากผงคลีดินมามีส่วนร่วมในชีวิตกับพระเจ้าพระตรีเอกภาพลูกได้รับอานิสงส์นี้จากผลแห่งความเชื่อในหัวใจและกล่าวรับสัจจะความจริงของพระเจ้าด้วยปากแล้วซึ่งเป็นความจริงที่เปิดเผยสำแดงของพระยาเวห์พระบิดาพระบุตรพระเยซูคริสต์พระจิตพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นชีวิตของลูกจึงได้รับการจัดเตรียมเสมอ ได้กลับมาครอบครองอีกครั้งร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรในชีวิตนี้ บัดนี้พระเยซูเป็นพระเจ้าของลูกปกครองดูแลชีวิตในชีวิตใหม่แก่ลูกแล้วลูกเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วอาเมน ในพระนามของพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระเยซูคริสต์พระวาทะพระจิตพระวิญญาณสุดอาเมนครับก็นี่ก็เป็นคำอธิษฐานต้อนรับพระเจ้าที่ไม่มีการ condemnation ไม่มีการสารภาพบาปเลยแต่เป็นการสารภาพความชอบธรรมเพื่อนคริสเตียนเก่าๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะแต่ขอแนะนำว่าเอาไปใช้นะครับ คนที่ได้รับข่าวสารนี้และเอาไปพูดเขาจะได้รับพระพรอย่างแน่นอนนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับHyper Grace หรือพระคุณของพระเจ้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจลองไปหาคำเทศนาของอาจารย์ดอนคีทลีย์ได้นะครับ ซึ่งเล่มนี้ผมได้มาสักหลายเดือนละดีมากนะครับ ก็ search จาก YouTube ได้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับ Mirror Translation เนี่ย คือข่าวประเสริฐที่เป็น Hyper Grace ที่อาจารย์สายพระคุณหลายคนเผยแพร่ในปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นข่าวสารเรื่องการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า แล้วก็การแปลไบเบิลใหม่ๆ ที่เป็นสำนวนใหม่ๆเนี่ย เขาจะแปลถึงการที่เราเป็น co-resurrection ร่วมกับพระคริสต์เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เพราะฉะนั้นแล้วการอ่านฉบับไบเบิลฉบับแปลใหม่ที่เป็น Hyper Grace Revolution เนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจความรักของพระเจ้าได้มากขึ้นและมากขึ้นนะครับ อันนี้คนที่ทำฉบับ Mirror Study Bible เนี่ยเขาได้รับคำพยานมากมายจากคริสเตียนเก่าๆที่ได้รับการปลดปล่อยจากความกลัวของพระเจ้านะครับ เพราะการแปลนี้เข้าถึงหัวใจที่เป็นความรักของพระเจ้านะครับ ผู้แปลก็คืออาจารย์ฟรานซิสเดอตอยนะครับ ซึ่งเล่มนี้หนามากนะครับ นี่เฉพาะพันธสัญญาใหม่แล้วก็มีreference มากมายนะครับ แล้วก็ผมยังอ่านไม่หมดไม่มีเวลานะครับ แต่ว่าผมลองเปิดฉบับหนึ่งยอห์นนะครับหนึ่งยอห์นเขาแปลแล้วน่าสนใจมากในการแปลฉบับหนึ่งยอห์น ซึ่งที่ไปดูฉบับแปลเก่าเนี่ยมันจะไม่ได้แปลดีขนาดนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้ก็คือว่าคำว่าเนี่ยคำว่าอะไรนะเดี๋ยวมันมีคำว่า included แปลว่ารวมทุกคนอยู่ในพระคริสต์ด้วย แล้วก็มีเนี่ยคำว่า Jesus include mankind in the eternal friendship of the Father เนี่ยแปลอย่างเงี้ยในฉบับแปล NIV จะไม่ได้แปลอย่างนี้ แต่ว่าฉบับนี้แปลผมว่าค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็เข้าถึงพระคุณของพระเจ้าค่อนข้างลึกนะครับ คือการแปลฉบับ Mirror เนี่ยจะมีคำว่า co-resurrection coexist co คือ co แปลว่าแบบเหมือนกับมีส่วนร่วมอะแต่ว่าเหมือนกับอันแปลฉบับเก่าๆเนี่ยมันจะมีคำว่า co นะครับ co-eternal co-resurrection included อะไรอย่างเงี้ยคือการแปลฉบับเก่าๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าพระเจ้าอะ separation กับเราหรือว่าแยกขาดจากเรา แต่ฉบับ Mirror Translation เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปอ่านเนี่ยเขาจะเน้นคำว่า coexist co แล้วก็ included แต่ว่าฉบับการแปลที่คริสเตียนฉบับเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน exclusive หรืออะไรประมาณนี้ฉบับนี้ผมว่ามันดีมากถ้าใครสนใจเล่มละ 1,921 บาทซื้อที่คิโนคุนิยะต้องสั่งเขานะครับก็โอเคผมขอจบเทปนี้นะครับอยากให้เป็นแรงบันดาลใจกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยากจะนำคนรับเชื่อพระเยซูคริสต์และให้เขาได้รับพระพรให้เขายืนยันพระคำนี้ ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะรับพระพรอย่างแน่นอนครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทำเทปชุดนี้และขอทุกคนได้รับพระพรจากพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามของพระเยซูเจ้าทุกคนจงได้รับชีวิต ของพระเจ้าเคลื่อนไหวและได้รับพระพรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับพระพรจากพระบิดาเจ้าและพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตของเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับอาเมน